สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ วันนี้เป็นข้อความสั้นๆของคุณเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความที่อยากส่งถึงคุณคือเรื่องใดนะคะ วันนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เรามาดูกันว่าข้อความที่อยากส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้คือเรื่องใดคะ
สำหรับข้อความของคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าคุณจะได้ไพ่อะไรบ้าง ไพ่ใบนี้ใบแรกนะคะ ข้อความที่อยากบอกกับคุณในใบนี้เลยก็คือ ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะความเป็นผู้นำ คุณอาจจะนำทางผู้คนกลุ่มเล็กๆ หรือคนที่มีสังคมเดียวกันรูปแบบเดียวกัน หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว สิ่งสำคัญที่ไพ่อยากจะบอกว่าอนาคตข้างหน้าคุณยังต้องเจออุปสรรคและปัญหาต่างๆมากมาย ในเส้นทางนี้คุณไม่สามารถที่จะคิด หรือนำทางผู้อื่นได้ด้วยความคิดของตัวคุณเองคนเดียวเสมอไป ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณฟังเพื่อนร่วมทางหรือคนที่ร่วมเดินทางเส้นนี้ไปกับคุณ เพราะว่าพวกเขาอาจจะมีความคิดที่แตกต่างและเป็นประโยชน์กับคุณได้มาก มากกว่าที่ตัวคุณเองจะคาดคิดเลยก็ได้ ดังนั้นไพ่อยากจะให้คุณลดภาวะความเป็นผู้นำในการนำทั้งความคิดในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างลงบ้างนะคะ เพื่อเสริมพลัง เพราะว่าเส้นทางนี้คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าคุณเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพังนะคะ
และใบที่สองนะคะ ใบที่สองใบนี้ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าไม่ว่าคุณจะอยากที่จะศึกษาเรื่องใดอยากที่จะรู้เรื่องใดๆในศาสตร์ใดก็ตามอ่ะ คุณจะต้องประมาณตัวเองก่อนว่าเราสามารถทำได้ดีแค่ไหน ทำทีละขั้นทีละตอน ดูความสามารถของเราเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะ ให้ดูความสามารถของตัวคุณเองเป็นหลักเลย ทำได้เท่าที่คุณทำได้ก่อน และก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อความปลอดภัย เพื่อสิ่งที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพื่อความมั่นคง โดยที่ว่าถ้าคุณทำให้มันเป็นสเต็ป เป็นรูปแบบไปอ่ะ จะรู้สึกว่าคุณจะได้ save ตัวเองได้มากขึ้น การที่จะเจออุปสรรคและปัญหาก็น้อยลงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า การที่คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนนู้นคนนี้อยู่มากมาย เข้าใจทุกสรรพสัตว์ เข้าใจเกือบทุกอย่างนั่นแหละ
คุณเป็นคนเข้าใจแบบเข้าใจอะไรง่ายขึ้นน่ะ เข้าใจอะไรง่ายมากไม่ใช่ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจออะไรคุณจะเข้าใจคนนู้นคนนี้สถานการณ์นู้นสถานการณ์นี้ดูเหมือนทำความเข้าใจได้ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคุณพลาดไปคือการเข้าใจตัวคุณเอง ตรงนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ อย่าลืมเข้าใจตัวเอง ถ้าทำเพื่อคนอื่นมากเกินไป ดูแลเพื่อคนอื่นมากเกินไป จนรู้สึกว่าหัวใจคุณเหนื่อยล้า คุณก็จะต้องหันกลับมาดูแลหัวใจตัวเองก่อน ดูแลหัวใจตัวเองบ้าง ใส่ใจความรู้สึกใส่ใจความต้องการของตัวคุณเองบ้าง แล้วก็อย่างที่บอกเกี่ยวโยงกับไพ่ใบแรกว่าจะต้องดูคนที่เข้ามาบนเส้นทางในการใช้ชีวิตของคุณในช่วงนี้ให้ดี จะต้องดูว่าคนไหนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คนไหนจะนำภัยมาให้ คนไหนจะนำความไม่สบายอกสบายใจมาให้ ก็ตรงนั้นก็ต้องคัดคนพอสมควร แต่คุณไม่สามารถที่จะเดินบนเส้นทางสายชีวิตได้ด้วยตัวเองคนเดียว หรือในเส้นทางที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรก็ตาม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ คุณจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่มองคนให้เป็นนะคะ มองคนให้เป็น แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไร อยากที่จะนำใครหรือนำองค์กรหรือนำสภาวะใดให้ขับเคลื่อนไปถึงอนาคตที่ดีได้เนี่ย สำคัญที่สุดจะต้องทำทีละขั้นทีละตอน รู้จักสเต็ป รู้จักกำลังของเรา เอาที่เราไหวอะ เอาที่เราไหวนะคะ ค่อยๆทำ ทำจากเล็กไปใหญ่ ประมาณนี้ ทำจากเล็กไปใหญ่ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นค่อนข้างเยอะเลย จะต้องมีบุคคลมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณ ตรงนี้ก็ให้คุณบริหารให้ดีนะคะ คุณบริหารให้ดี แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็อย่าลืมดูแลใจของตนเองด้วย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะเราไม่สามารถทำได้ตัวคุณเองคนเดียว แล้วก็เราไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้ เขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าทำหลายๆคนน่ะ ความคิดเราจะเป็นใหญ่ไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยในการขับเคลื่อนภารกิจของคุณในครั้งนี้นะคะ นี่คือข้อความที่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆในการชมคลิปนะคะ แล้วก็รอชมคลิปต่อๆไปของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ